ฮัลโหล ฮัลโหล
ถ้าเธอว่างมายุ่งกับฉันแล้วก็นะ
มาจิ
ไปฝึกคาถาเพิ่มเติมซะก่อน
ปกติ
พูดตรงๆฝีมือเธอยังแย่กว่าเจ้านารูโตะซะ เข้าใจแย่กว่าเจ้านารูโตะแย่กว่า
วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด
ไม่เคยจะไม่ดีที่สุดเลย
โอเค เสร็จแล้ว
หายไปแล้ว อยากเป็นของพอละมั้ง
จังหวะ ไปครั้ง ปึ๊ก ปึ๊ก ปึ๊กเมื่อไหร่จะตายในกองทัพนี้แค่3ครั้งก็ตายแล้ว โอ้ยได้เนื้อด้วย กดคราฟต้องแท็บหรือเปล่าไม่ใช่ คราฟ H H E K I O U Enter ไม่ใช่ A T R E
ก่อนภาษาอะไรเป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะๆแถมมีรูสองรูอีกด้วยอ่ะเฮ้ยโชว์มาเดี๋ยวนี้เลยนะ
กดตัว E ตัวไหนวะเนี่ย ตัวนี้ป่ะไม่ค่อยได้เล่น นี้มั้งแล้วก็ สติ๊ก
ออกไปแจ๊ะจับ
กด E ออก เลื่อน
สาวสวยสุดเซ็กซี่
วาง กด
จากคอนเด็กโบอิจิ โอ้รัก
<coughs> ทำยังไงวะ
อัจฉริยะของหมู่บ้านชิโนฮามารุ คนรู้กันชิโนฮามารุมา แก ชิโนฮามารุเองเหรอเนาะ แล้วทำไมพวกนายถึงต้องใส่แว่นดำน้ำมาด้วย
<laughs> โอเค
ตอนนี้ว่างแล้วเหรอ
กดตัว E ออก
ตอนนี้ต้องฝึกวิชา ไหนใครบอกว่าวันนี้จะเล่นที่ต่างเป็นนินจายังไงเล่า ฮะ ได้ด้วยนะ
โอ๊ย เนี่ย
เจ้าพวกนี้มีหวังต้องฝึกกับพวกมันทั้งวันเลย
Stop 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 เอ้ย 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 กลับมา กลับมา เนี่ย กลับมา กลับ โดนตายตาย มือพอดีไม่ได้ฆ่ามันเพราะนี่ วิ่ง เฮ้ยตายตายสักที ตายสักทีได้ไหมตายตายตายโอ้ย นายชิ้นเดียว ตายยากจังตายเย็นจังเลย ขุดต้นไม้ดีไหมเนี่ย ร้อนไป ครับเตียงก่อนดีกว่าจะมืดยัง ใกล้ละ ตรงริมแม่น้ำถ้าจะดี ไหนๆนะก็สร้างบ้านใต้ดินไปเลยแล้วกัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไม่พังอ่ะพังพังพัง กด วัวจ้ามีวัวมาจ้า วัววัวจ้า ครับดาบ มีที่ขุด ที่ดาบ ครับดาบแล้วก็ ครับที่ขุด แล้วครับเตาผิงเตาผิงครับ อย่างนี้ป่ะใช่ โอเค ชึกเขาให้ ชึก หาของหาของเอ้ยอย่าลืมครับขวาน วางนี้ป่ะ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเออใช่ ก่อนอื่นข้าวเอ้ยข้าตัดไม้ ชับชับจึ๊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 บ เท่านี้คงพอนะ กดดาบ ยากอะไรโทรศัพท์จริงด้วยเว้ย ต้องฆ่าวัวในน้ำ ได้ของ เร็วดิ วิ่งวิ่งเอว อุ๊ย วัวรัก เฮ้ยอ๋อเสียเลือดนึกว่าวัวรัก โอ้โหเยอะแยะเลยเว้ย เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรนี่ กระต่ายดำ ไอ้นี่อึ้งเลย ตายได้ยังตายได้ยังตัวนี้โอเคเรียบร้อย นี่มีกระต่ายดำสองตัว ไอ้นี่เองเลย ไหน ตายซะตายตายตาย นั่นแหละ นั่น ต้องอย่างนั้น จะตายอ่ะเอ้ยจะหมดนั่นเราต้องรีบตัดไม้ โอเค เรียบร้อยแล้ว ลงบ้าน ขุดต่อ ลืมนะครับโอ้ถ้ามืดจะจบเฮ อ่ะจึ๊กจึ๊กอีกสองอัน ครับสามอันแล้วกัน โอเค
ไหวแกเป็นบ้าเลย เจ้าโง่ หมอนี่แต่ทีผมเนี่ยแป๊บเดียวฉันก็น็อกมันได้แล้ว
ครับประตูมันใช้อะไรครับยังไงวะอย่างนี้ปะ หมด
แกต้องบุกมาตัวแยกตัดหน้าฉันแบบนี้ทุกที
เฮ้ย ไอ้ลงมาดิ
โอเค ได้แล้ว
นี่แหละจะใช่ก็ได้
กดตัว E อุ้ยแย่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 แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ครับ ครับครับไป โอเคถูก มืดแล้วโว้ยแย่แล้วโว้ย ปึกเข้าให้ ตึกเข้าให้ เฮ้ยเสียวเว้ย เสียวตัวอะไรลงมาแล้วตายสีมองเทงเลย กด ตัวไหนนะกด นะครับ ครับประตู โอเค มี3อันเลยเหรอ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ มันต้องไม่ใช่แบบนี้ กดตรงนี้โอเค โอเคอย่างนี้ก็ยังพอได้อยู่ เราจะมาเผาไฟกันนะตอนนี้ ขยายฐานทัพด้วยดีกว่า
ชโยชโยสอบจูนินสอบจูนินถ้าชนะทำได้แล้วก็เส้นทางสู่โมคาเงะก็ใกล้แค่เอื้อมเอง
สอบจูนี่นะสอบจูนี่แน่แน่แน่
รับรองจะไม่แพ้ใครเด็ดขาดเลยต้องเป็นที่หนึ่งเธอก็เหมือนกันนะ นี่มาจากไหนกันเนี่ย จับตัวโมเอกิไปมีเป้าหมายอะไรเดี๋ยวนะไม่งั้นฉันเอาไปตายแน่เลย ตอนหน้าตอนเผยโฉมคู่แข่งตัวฉกาจ
ครับหมวก
เสนอได้ตามเคยครับ
ให้ครับกางเกงแล้วเสื้อ อันไหนวะเสื้อ หน้าทรงเป็นยังไงวะ เมื่อกี้ครับกางเกงครับหมวกอันนี้ป้า ครับหมวก ไม่ใช่อ่ะนี่ ครับอันไหนวะ ไหน อันนี้กางเกง ครับกางเกง E อาจจะฮึบ สองอาหม้อ อ๋อ กดตัว R เหรอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อะไร
อ๋อกดตัว
ข้าจะ
F มันจะทำต่อย
พวกนายจะเป็นนินจาหรือไม่
<coughs>
แฟนที่กับแฟนคาเซ่เป็นพันธมิตรกัน แต่ก็มีกฎห้ามนินจาล้ำข้ามแดนกันตามใจชอบ
แมว แมว
เออ
นอน
บอกจุดประสงค์มาสิ
เออ
กับผ้าเปียกเดี๋ยวก็เป็นเชื้อราน่ะ
ถ้าไม่บอก
เป็นนะ
นี่นะที่เขาเรียกว่า
ให้มานอนตรงนี้
ไม่รู้อะไรเลยจริงๆ
เตียงนอน
ดูสักปัดค่ะ ก็อย่างที่เธอพูดนั่นแหละพวกเรานำมาจากแฟรงค์คาเซ่เป็นเกตดีนางอังกฤษมาที่หมู่บ้านนี้เพื่อเข้าสอบคัดเลือกเป็น
ทำไมอะ
คัด
สองรอบแล้ว
ตอนเผยโฉมคู่แข่งตัวฉกาจ สอบคัดเลือกเป็นจูนินนะ มันคืออะไรล่ะเด็กนะ
เตียงนอนมันครับไงว่า
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆเลยนะ ลูกพี่ ถ้าสอบผ่านการคัดเลือกได้จะได้เลื่อนชั้นเป็นเกรดดินเป็นจูนินไง
งี้ปะเนี่ย
โอ้จริงด้วยนะงั้นฉันก็ไปสอบคัดเลือกก่อนดีกว่า
เอ๊ะ คนทางโน้น ชื่อว่าอะไรอ่ะ
เอ๊ะ เรียกฉัน
ไม่ใช่คนที่สะพายน้ำเต้านู่นอ่ะ
กดอันไหนวะ เตียงนอนเตียงนอนเตียงนอน
อุจิฮะซาสึเกะ
เตียงนอน ช่างมันไม่ครับไม่
จะเป็นเกณฑ์ที่ผ่านภารกิจไม่น้อยกว่า8
จากเมื่อตะกี้ไปเปิด YouTube มา
ครั้ง
ซึ่งมันครับกันอย่างนี้
ตามความประสงค์ของเหนือจากไอ้ไฟเอา ปกติแล้วที่ผ่านภารกิจมากกว่ามันยิ่งเหมาะสม
ใช่ปะใช่ด้วย
ต้อง
<laughs>
จะไม่ถึงเวลา
งั้นก็เจอซอมบี้นะ
เริ่มจากอะไร
ปิดประตูกันเลย
ที่ขอเสนอกลุ่ม7
เนี่ย
อุจิฮะซาสึเกะ
ปิดเขาให้
อุซึมากินารุโตะ
เสียวโว้ย
ฮารุโนะซากุระ
เออ
ฝ่ายที่ปรึกษา
เออ
ฮาตาเคะทาเคชิรับประกันขอเสนอชื่อเพื่อรับการสอบคัดเลือกเป็น
เออ นอนตัวไหนวะ Sleep
คุเรไนขอเสนอกลุ่ม8เคียวกะ
S
ฮิโรกะ
Getting wood
ฮามุระคาชิ
นอนแล้วตื่นเรียบร้อย
ไทชิทั้ง 3ยูชิคุเรไนขอรับประกัน
ยังมีซอมบี้อยู่อีกเหรอ
อาซึมะขอเสนอกลุ่ม4ยามานาคะอิโนะ
เพิ่ม รอเนื้อเผาแล้วกัน
อาคิ
โอเคเสร็จแล้ว 2ชิ้น3 ชิ้น
เป็นเด็กนักเรียนที่มีพรสวรรค์แต่มาเร็วเกินไป
วายแล้วโตะดังไป
ประสบการณ์มากกว่านี้
กดตัว E จึงกดตัวขวา งำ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 
ตั้งใจทำลายเด็กพวกนั้น ตอนปฏิบัติภารกิจ
โอ้มีเนื้อวัว17อัน
แต่บทโวยวายแล้วก็เจอเรื่องโหดๆการทำลายก็สนุกไม่เล็ก
เราว่าตอนเช้าเราออกไปลุยดีกว่า
ไม่นะ
มา สวัสดีจ้า มีใครอยู่เปล่า
คือที่คุณอยากจะพูดแต่ผมเข้าใจ
Hello Hello
คาคาชิ คุณหยุดสักทีเถอะ
ให้คุณสอน ตอนที่ผม ไม่ใช่ลูกศิษย์ของคุณนะ แต่ว่า
จึ๊กโอ้ยโอ้โหแรง จึ๊กจึ๊กจึ๊ก เรียบร้อย ซอมบี้อยู่ซ้ายวะ ข้างข้าง วิธีการชีวิตเราในคืนแรกนะ ฆ่าสัตว์ตัดต้นไม้ สร้างบ้านใต้ดินหรือข้างบนดินก็ได้ ที่สำคัญ อย่าตกไปลาวาเด็ดขาด เสียงเพลงนี่มันก็ดังเหมือนกันนะเนี่ย
นี่
วิ่งกดตัวเดิน2ครั้ง
พวกเราคอยแบบตัวเลข
วิ่งกระโดด วิ่งกระโดด
พวกเราตื่นสายขนาดนี้ต้องรีบมานะไม่ได้ใจเห็นใจคนสวยบ้างสิ
กดปิด กดผิด
ตื่นสายเหมือนกันนะหน้ายังไม่ได้ล้างเลยฟันยังไม่ได้แปรงอีกด้วยอ่ะ
เอาเจอกัน สวัสดี สวัสดี ผมชื่อสตีฟ
เฮ้ยเอาตัวเด็ก
เฮ้ เฮ้ อุ้ยกดผิด อุ้ย กดตัวอะไรโยนอ่ะ กดตัว Q วะ กดตัว Q จริงนะ เสียงเพลงมันดังไปหรือเปล่า เสียงดังไปแป๊บ
ๆชื่อลงในใบสมัคร
Option
อีก5 วันตอนบ่าย 3 โมงให้ไปยื่นที่ห้องเรียนหมายเลข301แค่นี้แหละ
อุ้ย
สองเป็นจุสองเป็นจุ
Volume Skin Customization Volume อยู่ไหน Volume
สองเป็นจูลินเหรอ
Volume
มือเจ๋งๆอะคงแห่กันมาเพียบแน่เลย
Music Sound Volume ลดนิดนึง นี่ก็ยังดังเหมือนเดิม Music ลด Volume ลด
เดี๋ยว
ล็อกที่ไรวะ มันลดตรงไหน ช่างมันดังก็ดังไม่ได้ยินเสียงก็ไม่ได้คุยไม่ได้ยิน
โอ้ครั้งนี้ต้องได้แน่
ลงถ้ำลงถ้ำ ตัวอะไรใครส่งอะไรมาเนี่ย ลงถ้ำลงถ้ำลงถ้ำกันเถอะ ครับ ดาบ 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 ดาบครับอะไรวะอย่างนี้ ลืม ชึบ ก็จะแฮป จึ๊บ ลงถ้ำบ้วย จึ๊บจึ๊บ ลงถ้ำตามหาเขา วิ่ง วิ่งจ้า วิ่ง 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 กดแมปดูได้ปะ กดไม่ได้ อย่ากดลองทดสอบ Z C V V N M K O P L ไม่ได้
ได้สิแล้วค่ะ
R R R รีโหลด ไม่ได้เว้ย
ไม่ได้เล่นมานานแล้วด้วย
กด มันมีอะไรให้ดูบ้างไป ว้าย ว้าว
ทำอะไรโบเอสอี
มานี่เร็ว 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 มาเร็ว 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 ไม่ตาย มันไม่ตาย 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 มันไม่ตายเว้ย มันไม่ตายเจ๊เรา ไปตาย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 เร็วเร็วตายโอ้สไปเดอร์ตัวนี้ค่ายากขนาดนี้เลย เจ้า ครับได้ไหมอ่ะ
มีอะไรเหรอ
ไปเดินเล่นกันหน่อย
ครับไม่ได้ ไม่จริงจ้า
สปีกขนาดนี้ยังตามทันอีกเนี่ย
ขุดโคก่อนอันดับแรก
ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย แล้วก็ทางลงทางแล้วมั้ง
โอเคก็ขุดประมาณนี้ก็คงพอแล้วมั้ง ขึ้นห้องไปโลย ทิ้งดาบเล่มนี้ไปเลยดีกว่า
น้อยอะไรเหรอ
กดกด กดกด
เป็นไปไม่ได้
วิ่ง กับปัจจัย
วันนี้เขาก็เป็นผลให้เหมือนกันเนี่ย
ก็แอบยุกี้อยู่ตรงนี้เอง หลายคนมันเกมอยากตายเร็ว ได้ยินจนเบื่อเขาไม่แต่ว่า ทำให้ข้าโกรธนะ
บ้านอยู่ไหน บ้าน เอ๊ะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ยบ้านบ้านหายบ้าน บ้านบ้านบ้านจ๋า ฮะไม่ใช่อ่ะเจอแล้ว โอเค
ช้าอะไรรีบไปเอายันคนอื่นมาสิ
เดี๋ยวตอนคืนเราจะมาบิวกันในนี้
ไม่เอาหรอกนะถ้าพูดอย่างเงี้ยเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่เด็กคนนี้จะเป็นยังไงรู้หรือเปล่า
มา
แบบนั้นน่ะเหรอจะเป็นยังไงก็เชิญตามสบายเลย
อะไรเนี่ย
ครับหมวก ก็ลองดู
โอ้ยนี่น่ะได้ดูก็เรียบร้อยแล้วจ้า
จึบจึบ จึบ จึบจึบโอเค
มาแยกร่างเหรอ
กดตัว E ใส่หมวก
ลุงเลย
เรียบร้อย
ลูกพี่นะลูกต่อ
กดตัวทีบังปะไม่ใช่
รู้ตัวละโอ้
ไม่ใช่เว้ย
รู้ได้เป็นตัวนะโอ้โหนะ
กดตัวไหนบังวะ
ฉันมีแล้วนะ
ขวาหน้าหลัง
ใช้สถานสลับล่างนี่นะ
ไม่มี อาจิกะจิกะเดเอ๊ะ ว้าว โลกแหลกเกินไปไหม
ก็ไม่อยากเป็นแบบนี้อีกคน เธอต้องเลิกคิดที่จะตอบจูนินซะ
โลกมันแหลกไปไหม
เด็ก
ว้าย
ตายนะ โอ้เอ้ยฟังพูดแค่นี้ก็จับโกหกได้
ว้าย
สามารถหลอกทั้งโลกได้กับทุกคนทันที
เอ๊ะ
ว่าไงนะ
ถ้าไม่อยากทำตัวดีเลย เขาไม่มีทางจะมาออกมาเดินเล่นแบบนี้ จะทำอะไรทั่วยิ่งสิ จะหาภาพหลอนระดับประถมไม่ผ่านสายตาฉันไปได้หรอกนะ
คาถาระดับประถม
รอมืดแล้วกัน
นั่นก็มาทันที ฟังดูแล้วก็น่าสงสาร
จึ๊กกันจึ๊กกันจึ๊กกันจึ๊ก
ซากุระจังมาช้าจังเลยอ่ะ
กด อันนี้ จึ๊กจึ๊ก8 12 6
สภาพนี้ก็จะเข้าสอบกันเถอะ
แล้วเข้ามาเก็บ
ออกเลิกไปเลยดีกว่ามั้งก็รู้อ่ะ
ประตูเก็บ
ปากจะไม่เหลือลมเลย
ไม้เก็บ ดินไม่ต้องเก็บ
ขอความกรุณาเถอะให้เราผ่านเข้าไปหน่อย
มาเรียง ดาบอันแรก ที่กดอันที่สอง
ภูมิใจหรือไงดูสิที่พวกเราอุตส่าห์มีน้ำใจนะ
น้ำเนื้อดิน
ช่วยขัดขวางไม่สอบ
ไฟ
ขนาดเพิ่งเข้าไปทดสอบรอบแรก บางคนก็ไม่ปริญญาบางคนที่ยังกันตลอด
หิน
ฉันน่ะเห็นว่านักสอนนักแล้ว
ถ้าจะไม่เป็นครูเองก็เถอะ
โอเค ไม่มืดแล้ว
หน้าหน่วย มาได้ที่เหลว
ให้ครับกล่องเก็บไปบ้างดีกว่าเดี๋ยวตาย
น้องตาย ก็น่าควรจะรับผิดชอบเขา
กล่องนี่มันครับกันยังไงวะ กล่อง
ช่วยสตรีคนที่ไม่เหมาะไม่ให้เข้าไปสอบแล้วมันผิดตรงไหน เหตุผลเข้าท่า แต่ว่า ฉันขอผ่านเข้าไปก่อน
นี่โอเค
แล้วก็ช่วยคลายคาถาลวงตาที่มันใช้ได้ผลดีมากออก ฉันมีธุระที่ต้องไปชั้น3
เก็บ
ผมรู้ตัวแล้วสินะแก ซากุระว่าอย่างไง เธอน่าจะรู้ตัวก่อนคนแรก พลังวิเคราะห์กับทักษะคาถาภาพลวงตาโดยเฉพาะในกลุ่มของเรา
เอ๊ะมันมีตัวอะไรมาพังเลยขึ้นไปบู๊กัน ไหนๆก็ไม่ได้นั่นเก็บขวานเก็บอะไรด้วยดีกว่า
ซ้อมทั้งคู่มันถึงกันลิบลับเลย
หินไม่ได้ใช้ ไฟก็ยังใช้อยู่แต่เก็บไปบางส่วน
เฮ้ยนายสัญญากันไม่ใช่เหรอ ที่ว่าไม่อยากจะถูกจับตามองก็เพราะตัวจอนะ สัญญาไว้ แต่ว่า
เก็บ โอเคอุ้ย
ต้องรอทุกชั้นของเรา ผมชื่อร็อกลีฮะ คือซากุระ
บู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 
ที่เรามาคบหาดูใจกันนะ
มีตัวไหน
แล้วผมจะปกป้องคุณไปจนวันตายเลย
ซอมบี้ ซอมบี้
แน่นอน
ซอมบี้อยู่ไหน ไหนซอมบี้อ่ะ
ก้อนอื่นน่ะผิวเข้มจะตาย
ซอมบี้ เนี่ยเอา spider ตัวนึงก่อนก็ได้อุ้ย creeper
นั่นน่ะ หาชื่อสิ
กระจก กระจก
แล้วเจ้าสาวจะเอีกเอ้า
ตัว
creeper creeper วาย
นายคุณจะเป็นเด็กใหม่
โอ้ย
อายุเท่าไหร่แล้ว ไม่มีหน้าที่ต้องตอบ หน่อย
น่ารักจัง
ว่าเขาคิ้วเข้มหรอ
เอ้ยกระจอกไป อ้าวซาสึเกะคุงนารุโตะไปกันได้แล้ว
หมด ไม่เหลือแล้วเหรอ มันจะมีซอมบี้สักตัวไหมทำไมเจอแต่แมงมุม แมงมุมอะไรอะไรก็แมงมุมแมงมุม เจ้า
ทำไมจ๊ะ
เจ้าเจ้า
เจ้าคนประหลาดไว้ผมป๊อกแขนผิวหนาเถอะ เจ้าหมอเนี่ย อาจจะติดซากุระจังแต่เธอไม่เล่นด้วยแล้ว หมอนี่มีอะไรแอบแฝงอยู่อย่างนั้นเหรอไม่เห็นมีของเจ้าคิ้วหนาระหว่างทางกับซาสึเกะ
เจอแล้ว
ด้วยภาพมันจะว่องไวขนาดนั้นก็เถอะ
เมื่อกี้เห็นขาวๆมันหายไป
สั่งสอนมันเอง ต่อหน้าตอนศึกท้าดวลสตาร์ร็อก วีรกรรมต่างๆของผมนะครับ
เจอแล้วซอมบี้ เจอซอมบี้แล้วตัวหนึ่ง อุ๊ยสกิล อุ๊ย มันจะยิงกันไปนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละยิงกันเข้าไปนั่น นั่นแหละ ซอมบี้สู้กัน จึกจึกจึกมาตายตัวหนึ่ง นี่ ซอมบี้สู้กันได้ด้วยเว้ย ตา ไหนวะ น่าจะสนุกนะเนี่ย
ไปกันได้ไหม
จะเก็บ ซอมบี้ตัวหนึ่งสู้ยากอะไรเที่ยง แอะจบ ต้องไปเก็บของ ของตู้ของ เอาขึ้นมา ขึ้นมา อาแจไม่ยุ่งแล้ววิ่งหนีวิ่งวิ่งวิ่งเอวิ่ง เอวิ่ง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  ของหาย ของหนู ของหนูหายไปไหน ของหนูหาย จำไม่ได้ตายที่ไหนวะ นั่นไงนั่นไงของ ต้องอย่างนี้ กินก่อน เลือดเต็มเร็วๆดิ เฮ้ยเลือดเต็มเร็วที่เป็ก เยี่ยม มา หัวปักธนูโห ว้าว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  จะแอะ จะแอะ จะแอะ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  จะจะจะ อย่ามาเพิ่งตามได้ไหมอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขอกินข้าวหรือฮะให้ก่อน แอะ เลิกเล่นเถอะ เลิกเล่นเถอะ